อันนี้เป็นคลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่ ก็จะเชื่อมต่อกับ บ่อหลักก็คือบ่อเลข8เราเชื่อมโดยใช้ท่อ PVC 6 นิ้วนะครับ เชื่อมโดยใช้ท่อ PVC 6 นิ้วนี่เห็นไหม เดี๋ยวพอน้ำที่ในบ่อหลักมันเต็มปุ๊บ น้ำ ก็จะถูก เติมมาในคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่เราวิ่งยาวไปจนถึง ด้านหน้าเลย อันนี้ลักษณะคลองไส้ไก่ กว้างประมาณ2 เมตรแล้วก็ ลึกลงไปเนี่ย 1.50 เมตร ครับ ลักษณะของคลองไส้ไก่ ก็จะเป็น ลักษณะของโค้งเว้า สวิงแต่ว่าสวิงไม่มากเล็กน้อย สาเหตุที่ต้องให้โค้งเว้าเนี่ย ก็เป็นการเลียนแบบ ธรรมชาตินะครับเลียนแบบธรรมชาติคือปกติแล้วคลองทั่วไปเนี่ย มันไม่มีคลองที่ไหนที่แบบตรงเป๊ะ ก็จะเป็นโค้งเว้า อีกส่วนหนึ่งก็ เวลา น้ำมันเคลื่อนที่มันก็จะไหลไปปะทะตามโค้งตามเว้าเกิด แรงกระเพื่อมพอเกิดแรงกระเพื่อมเนี่ย มันก็เหมือนเติม ออกซิเจนเข้าไปในน้ำ น้ำก็จะไม่นิ่ง น้ำจะเคลื่อนที่ตลอด ก็ช่วย เรื่อง การบำบัดน้ำด้วยนะครับน้ำก็จะไม่เสียไม่เน่า นะตอนนี้ ก็เดินตาม แนวทางเขามานะ อันนี้เป็นคลองพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ก็จะมาเจอบ่อกลมๆบ่อกลมๆก็จะเชื่อมกับคลองไส้ไก่อีกทีหนึ่ง โดย ท่อ6 นิ้วเหมือนกัน ก็น้ำถ้าน้ำขึ้นมาถึง ถึงระดับนี้ปุ๊บ น้ำก็จะวิ่งเข้าบ่อวงกลมไป เชื่อมกันหมด แต่ควบคุมระดับน้ำจะอยู่ที่บ่อเลข8นั่นแหละ นี่คลองไส้ไก่ ตอนนี้ยังไม่มีน้ำรอ น้ำอยู่ ก็คาดว่าพฤษภานี้แหละ พอมาจนถึงด้านหน้าเนี่ย ก็ให้มีพวกหลุมขนมครก เป็นหลุมไว้ดักพวกตะกอนพวกอะไรต่างๆ มีอยู่2หลุมหลุมขนมครก แล้วก็ คลองไส้ไก่ก็จะโค้งไปสุดอยู่ตรง ด้านมุม นี่ รอน้ำก่อน โอเค อันนี้ก็คือเรื่องของ คลองไส้ไก่ อันนี้ลึกอยู่ประมาณ เกือบ3 เมตรนะ ตอนนี้ยังปลูกอะไรไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวเราต้องรอฝนแรกก่อน เดี๋ยวฝนแรกมาก็ ต้องปลูกกล้วยไว้ ก่อนกล้วยเป็นพี่เลี้ยงไปก่อน แล้วเดี๋ยวต้นไม้หลักนะค่อยปลูกตามอีกทีหนึ่ง โอเค